ไปค่ะ ไปซื้อของกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะแวะไปบ้านเพื่อน สวัสดีค่ะ ไปซื้อของกันค่ะ ไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ แล้วก็จะแวะไปเก็บผักบ้านเพื่อนสักนิดหน่อยค่ะทุกคน วันนี้ก็คือยังปิดเทอมอยู่นะคะ เหลืออีกอาทิตย์กว่านะคะ ก็จะเปิดเทอมหนุนเคสค่ะทุกคน สวัสดีค่ะยังคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นค่ะทุกคนเจ็ดสิบโมงครึ่ง โอ้ เดี๋ยวเปิ้ลจะไปซื้อของก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเพื่อนค่ะ ไปค่ะ ไปซื้อของปุ๊บไปซื้อของกัน ไป ไปตามไปซื้อของกันค่ะ อยู่บ้าน อยู่บ้านกับลูกสองคน สามีไปทำงานค่ะ บ้านแม่ บ้านแม่ ลงมาอีกชั้นหนึ่งก็ บ้านลูกสาว บ้านลูกสาว อยู่กันเป็นแบบครอบครัวค่ะ โอ้ย บรรยากาศดีค่ะ แต่ว่าตอนเย็นฝนจะตกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกัน ไปกับรถเปิ้ลค่ะทุกคน ผิดแผนค่ะทุกคนมาถึงบ้านเพื่อนนะคะ มาบ้านเพื่อนก่อนแล้วค่อยไปซื้อของทีหลังค่ะ มาเก็บผักก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูผักเพื่อนแต่มันใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้มาเก็บโอ้ยเต็มเลยค่ะ แต่ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ มาเก็บแบบว่าผักชีลาวอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เดี๋ยวเปิ้ลพาไปดู บรรยากาศบ้านเพื่อนค่ะ ที่ใครหลายๆคนยังไม่ค่อยเห็นโอ้ดูอะมาพร้อมจักถุงยังจะไปด้วยนี่
เจ้าจะไปซื้อของนี่
เออ
ได้ซื้อมายัง
ยัง
โอ้โหดูสภาพเองนั่งอยู่
เอ๊ะตอนแรกบอกว่าไม่อยากแต่งตัวไปตัวสั่นไปไปซื้อของก่อนไหมหรือว่าไง
เอาคอยคิดว่าเจ้าไปซื้อมาแล้ว
ถ้างั้นเด็ดพักก่อนไหม เวลามาจอดส่งเจ้าเขาใจไปเลยไม่ต้องลงมาอีก
เออเอาได้ได้
เอออะเดี๋ยวไปเด็ดพักก่อน
เองจะเอาของเก็บซื้อ
มาดู โอ้ลูกน้ำเต้า น้ำเต้าค่ะ น้ำเต้าเต็มสวนหน้าบ้านเลย แต่ว่ามันยังกำลังใหญ่เนอะนุชเนาะ นี่ค่ะ มันกำลังกำลังขึ้นเต็มเลยนุ่น
หนาวมาก่อนแหละต้น
สวน สวนฝรั่งเขาจะเป็นต้นไม้ดอกไม้สวยๆเนาะสวนก็นี่ก็จะเป็นผัก <laughs> นี่นี่ดอกกุหลาบอันนี้สวยเชียวค่ะ นี่ตัดออกหมดค่ะ เพื่อนเปิ้ลตัดสวนออกหมด เหลือแต่ผัก อันนี้ก็ผักหมดนี่ต้นพริก
จิ้มเลยพริก
เฮ้ยไม่เอาดอกเผ็ดจน <laughs> ชิมตอนนั้นเกือบตายไปไปถึงบ้านยังเผ็ดอยู่เลยนู่นค่ะ แล้วก็ ถั่วเธออะไร
เพื่อนบอกว่าบางต้นกับเพชรบางต้นก็ไม่เพชร
นั่นก็น้ำเต้า
นี่เองคิดไว้เดี๋ยวมันเปล่าเองไว้นี่
ไหนปิดตรงไหนไว้ อ๋อเขามีลูกใหญ่เขาก็กลัวคนขโมยหรือว่าไง โอ้
บอกที่กับพวกทากพวกอะไรไม่ชอบ
โห ต้มหวานเหมือนกับฟักนะนุชเนาะ นุ่มกว่าฟักอยู่ ไปค่ะ ลงไปดูผักกัน นี่ ทางลง สวนผัก นี่ ใบแมงลักอุ้ย ใบแมงลักอันนี้ใบ อ่าใบอะไรวะโหระพาเออลืมขอโทษด้วยนะคะลืมใบโหระพา
ข้างบนมันไม่รัก
เออแมงลักแล้วก็โหระพาข้างล่างนี่ผักแคล ผักแคลที่คนไทยชอบเอาไปปั่นกินนะ
อันนั้นกระลำดา
อันนั้นกระหล่ำดาว นี่ถอนออกหมดอันนี้อะไรนี่นุช
ยังไม่ได้ถอนเลยนะฝรั่งเลย
มันฝรั่งค่ะถอนออกมาเต็มนั่นแหละ
แม่ นกนี่มันกำลังเป็นแบบนี้
ไหน อ๋อ
นี่มันก็จะออกมาแบบนี้
นี่ก็ได้กินทั้งปีเลยแล้วเนาะ
ก็แค่เก็บไว้นี่ ปีนี้ไม่ค่อยใหญ่เองปลูกหลายต้นโพด
ดูผักสลัดเขาค่ะยาวขึ้นไปถึงนู่นแล้วนะผักสลัดนะ
ปี ที่ผักชีกำลังงอกใหม่
ผักชีลาวกำลังงอกใหม่
อันน้อยๆนี่เจ้าถอนออกให้หมดเลยเด้อ
เลยนี่ก็
อืม
ผักอันนี้เอ่อ กะเพรา
สลัดเพิ่งจะงอกมาใหม่นะ
อู้ตอนแรก สลัดเต็มนี่เลยค่ะ
นกนกมันเขี่ยหมดงูเหี่ย
อืม ไปค่ะ เข้าไปเก็บใน บ้านพักหน้าหนาว
ไม่ได้เห็นหลายวันเลยเปิ้ลเอ้ยเจ้าดูอ่ะ
เป็นยังไง โอ้ผักชีลาวค่ะทุกคน
ยังอ่อนอยู่เลยเด็กเปิ้ล
โอ้โหโอ้กำลังอ้วกขึ้นเลยเนาะนุชเนาะ
เอออันนี้ผักชีไทย
โอ้ผักชีลาวผักชีไทย
ถึงเราจะปลูกกินหนาหนาว
นี่มีสองฝั่งมีตรงนี้ด้วย
ผักชีนี่ก็เหมือนจะแก่แล้วว่ะ มันติดกันโพดเรื่องแหลมจะเป็นอย่างนี้เลยเด้อนี่
ผักชีลาวผักชีไทยอะนะ
ที่ไทยอ่ะอืมแต่ก็ยังว่าแหละพอแต่ได้กินได้ไอ้นี่ก็ ช่างมัน
โอ้ดูต้นอย่างใหญ่เลยค่ะ
เขาจะถอนออกมันจะได้บางๆจังหน่อยคอยวานแหลกลานเลยไง
เออ
ตะดาดเลย
เขาจะเอาไปเห็นต้องแช่แข็งหรอวะแบบนี้
แช่แข็งละล่างแล้วก็หั่นแช่ไว้คอยก็ทำแบบนั้นเลยลาแกงลาวแกงเห็ดเยอะเห็ดก็จะออกแล้วย่าจะแช่แข็งไม่ได้
<laughs> โอ้ยแบบเดียวเป็นกำกำนี่ซื้อเท่าไหร่นะกระห้าง หนึ่งกว่าเนาะ
อืมไม่ค่อยหอมหรอกซื้อเขาน่ะ
อืม
ปลูกเองนะหอมกว่า
โอ้ยกว่าจะไปโดนผักไอ้นี่เจ้าเด้ ติดนุด <laughs> ว่ากลัวจะไปโดนกลัวเต็มเต็มเลย เอาไปลวกกินแล้ว
ก็ยังมีทางใหญ่ก็โดนข่มขืนไป
อันต้นน้อยๆก็เหลือมันไว้บ้างวะเราจะเอาไปทำอะไรพื้นที่น่ะ
เออก็เก็บไว้ว่าเดี๋ยวมันก็ใหญ่ พื้นที่อะไร
อู้วันนั้นมายังไม่ได้ใหญ่เท่านี้เลยเนาะนุชเนาะ
นี่ใหญ่ได้อีกนะนี่นะถ้าทรงนี่นะ
เอาให้มันเหลือไว้วะ
เออเหลือเจ้าก็ยากมาอีกแหละ
อุ้ยไม่ยากดอกเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
ข้างนอกอีกดิ
เอาแค่นี้ก่อนเต็มแล้วนี่เออข้างนอกอีก
เอาห้ามอะไรกิน
เอาไปจิ้มกินกับน้ำพริกปลาทูเองเนาะ เออ
มันจบแล้วมันจะ
โอ้ ย
ไปเอานี่ไปเด้อเฮ้ยคอยจะขยายให้มันออก
มามา
มันไอ้นี่โพด มันยังอ่อนอยู่เลยน่ะดูอ่ะ
เออแบบนี้เองตำน้ำจิ้มแซ่บ
อันนี้ก็ยังไม่ทันใหญ่เลย
ผักชีไทย แต่ฮอตลากนี่
รากยังไม่ทันอะไรได้
เออ เองจะ บรรยากาศสวนหลังบ้านเพื่อนสระน้ำลื้อออกแล้วค่ะเขาไม่ได้วาย เออก็ร่มรื่นดีจนเนาะ เหมือนหญ้ามันกำลังเริ่มขึ้นแล้วเนาะฝนมันตกนะนุชเนาะ
เออเออจะได้งานอีกแล้ว
เออ
มีแต่งานเลย เออนี่พักชีกำลังใหญ่นะเฮ้ยเองเอานี่ปิดไปดูมันโผล่อะไรนี่จะถอยไงกันไม่รู้ นกมันเขี่ยหมดเลยน่ะนี่หวานใหม่เองนะนี่ นี่ไม่ได้แยกไว้ท่านได้แยกซ้ำเออไว้แม่มอย่างนี้เลยวะ
เออ
ไม่ได้เอาไปใส่มาจน
ตัดอะไรตัดไอ้นั่นนะ
นี่น่ะ มันก็แตกทันกินข่อยไม่เคยได้กินดอกเปิ้ล เจ้าข่อยจะทำอะไรกิน
เขาน่ะมากมาก ไอ้นั่นขึ้นช่ายค่ะขึ้นช่ายอย่างหอมเลย
แต่มันหอมเนาะ ทีหลังไม่ต้องไปเพาะเองเราไปหาซื้อที่นี่มาต้นสองต้นกินมาปีมาชะ
เมื่อวานไปบ้านเพื่อนคนรู้จักญาติเขาปลูกมะเขือเทศไอ้นุชเอ้ยทุกสายพันธุ์ในประเทศโลกนี่เลยน่ะ
อืม
ได้มายังเยอะเลยมะเขือเทศว่าเออไม่ใช่แนวเพื่อนกูดอกว่ะ วูนุชพื้นที่ทุกอย่างเป็นมะเขือเทศหมดเลยน่ะ
เขากินหมดไหมก็ฝรั่งถามจริง
เขาก็แบ่งไง แต่เขาก็เอามาทำซุปเขาชอบทำกินซุปมะเขือเทศว่าซะเออ
แล้วเขาก็เอามาทำอะไรนะ
เหมาะละ เออ
ที่ว่าทำน้ำมันอะน้ำซอสเออ
ซอสซอสเออ
เออตรงนี้ก็มีด้วยที่ลาว นี่คอยกำลังเออคนนี้กำลังงอกมาใหม่นี่ใหญ่ใหญ่ไม่รู้นะ
โอ้ ย อัน
แกงลาวแกงอะไรมานะ
เก็บโหระพาให้เออ ว่าดันใส่แกงอ่อมกับแซ่แซ่หอมซะเนาะพักนั้น
อูวันนั้นเองทำก๋วยเตี๋ยวเองใส่นี่แซ่บจน
อืม
คอยไม่ได้แช่ได้ไรเราก็อยากกินสดๆไม่อยากแช่หรอกไอเจี๊ยบนี่ แต่มันบอกปีนี้มันยังไม่ได้แช่อะไรสักอย่างนะ
<laughs> เอาไม่ทัน
หอมแรง ของยายหมอนอิงเดี๋ยวเปิ่น
ยี่มอนไหน
หมอนอิงที่แกขายปลูกผักขายแต่เองเคยไปซื้อพริกแกตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
อู้มาดูแลนิดเจ้าไอ้นุชเอ้ยดู
อย่าง
แลดิด
อู้เขาเคยไม่กินเลย
โอ้โหใหญ่จนเถาหมดแล้วนะ
เคยปลูกจนที่มันเหลือตั้งแต่ปีนั้นเคยกระวานทิ้งทิ้งทิ้งจริงจริงมันไม่ให้กินจริงจริง
ดูบ้านคนเยอรมันค่ะ กลางวันไม่ค่อยมีใครอยู่ดอกเงียบกลางคืนก็ พอมีคนบ้างเออเหมือนบ้านข้างๆเสียงดังแต่พวกเองนี่แหละเว้ยเวลามาข้างหลังบ้านเขาเออ
เออไม่ ไปไหน
<laughs> ค่อยๆเล็มๆเอาไหม
เออ โอ้มันเด็ด
ต้องว่างๆเลยต้องมานั่งเอาน่ะนุช
แล้วเป็นอะไรมันไม่ว่างมันต้องไปไหนธุระสำคัญอะไรนักหนา ฮะ
คือว่าบอกว่าให้เองเด็ดว่ะดูดูนิ้วว่ะนะเออ เองจะไปงานแต่งเขาจะให้นิ้วเองเป็นงานอะไร ดูการจอดรถค่ะ อย่างเบี้ยวน่ะ อืม จอดรถคือเบี้ยวแท้ เออนี่ค่ะมาช้อปปิ้งแถวบ้านค่ะ ห้างน้อยๆแถวบ้าน ห้างประจำไอ้นุชเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการแล้วเขาเลยหุ้นส่วน
คนสวย
ถือเข่าปันกบ้านเจ้าของพูดแล้ว
เออมาแต่เชิญ
บรรยากาศข้างในอะจักหน่อยจักหน่อย ดูพัก โซนพัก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 เยอรมัน เครื่องปรุงฝรั่ง ดูดีกว่าโอ้ มาดูผลไม้ประเทศฝรั่งนี่ลูกพลัมลูกพลัมลูกพลัมสด นี่จักอีหยังต่ออีหยัง โอ้ย ดูอะผลไม้ฝรั่ง ขิงเองก็มีเลยโอ้นั่นอะไรนะขิงเนาะ นี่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  ลูก อีหยังดอกเต้
พี่นัดไหม
กระแซบอยู่จะบอกอยู่
เออก็พอแต่กินอยู่
โซนขนมปังค่ะ แล้วก็จะมี หยิบเอาแบบนี้ร้อนๆนะเขาอบไว้ให้ร้อนๆบัว
เจ้าจะเอาไหม
อ้วน นี่มีที่ที่อะไรนะพี่ที่ตัดขนมปังเขาซื้อซื้อขนมปังมานะคะ แบบนี้เราก็เอามาตัดในนี่ ตัดเป็นชิ้นกรุบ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 ฝรั่งมักขนมปังนอนนุ่น
อันนี้ของใหม่เด้อ
ใส่นี่ใส่ชุดมาดูชุดมาช้อปปิ้งของเขาก่อน เยอรมันเด้อ
มาดาม
<laughs> เออเขาเห็นเจ้าซื้อไปแซ่บบ่
ใครไม่ได้
มามาดูตู้แช่ ตู้แช่ ของแช่แข็ง อันนี้หมูค่ะหมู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 ไก่ป้า นี่ มาทางนี้ก็เป็นพวกเครื่องดื่มเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
เออดูเอ้ยแบบไหนเอ่ย
อ่ามาซื้อไวน์ขาวจากหน่อยค่ะ ที่ถูกๆน่ะพี่
ไม่รู้ถูกเลย
เอาไปทำกับข้าว <laughs> หาไวน์ขาวไปทำกับข้าวนั่นเหรอวะเนาะเออนั่นดิ
สองจุดแปดได้ตั้งเยอะ
สองจุดแปดยูโรโซนช็อกโกแลตโซนช็อกโกแลตโซนช็อกโกแลตขนม นี่หนึ่งยูโรหนึ่งยูโรหนึ่งยูโร เต็มถุงเนาะกลับบ้านได้ ดูค่ะ จ่ายเงินจ่ายเงิน รับเงินรับเงินรับเงิน
เจ้าคือหลายใบแท้
ช่วยกันหอบ ไปเถอะ ถ้าไม่มีเพื่อนนี่ ไม่มีรถเข็นไงประเทศนี้เขาไม่มีรถเข็น มาดู reaction เคสค่ะ ซื้ออะไรมาให้ ปลาแซลมอนไหนมาดูซิมาส่องสิ ไม่กล้ามอง นี่ค่ะได้ปลาตัวนี้มานะคะ ตัวนี้ สิบสี่ ยูโรนะคะ ก็จะประมาณ เท่าไหร่ สี่ร้อย ประมาณ สามสี่ร้อย ค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณโลกว่านะคะ โลสองขีดค่ะทุกคนนี่ แล้วก็ได้กับข้าวอย่างอื่นมาค่ะ แต่อันนี้คือของโปรดใคร
No.
ของโปรดเคสนะคะ จบแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ออกไปตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะคะ กลับมาเที่ยง สิบ นาทีประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงนะคะทุกคน ไปเก็บผักบ้านเพื่อนไปซื้อของแล้วก็กลับมาข้าวยังไม่ได้กินนะคะ ข้าวเช้าเดี๋ยวเพื่อนจะ มาทำกับข้าวกินข้าวได้ปลาแซลมอนมาตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ใครอยู่ในนั้น ดูเคส <laughs> ปิดเทอมอยู่นะคะ อีกอาทิตย์กว่าค่ะ